นักข่าวพลเมืองวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปดูการส่งทอดถ่ายทอดภูมิปัญญาการทำเครื่องเงินทำมือนะครับจากปราชญ์ชุมชนสู่คนรุ่นใหม่ที่จังหวัดสุรินทร์ติดตามจากคุณประวิทย์ ตอพลครับ
แม้เครื่องประดับจากเงินแท้ของบ้านโชคจะสร้างฐานะให้กับหลายครอบครัวในอำเภอเขวาสินรินทร์จังหวัดสุรินทร์มาเป็นระยะเวลานานแล้ว แต่ปัจจุบันกลับพบว่าช่างเงินในพื้นที่ลดลงอย่างน่าใจหาย หลายคนที่เป็นรุ่นบุกเบิกได้ลาโลกไปแล้ว ส่วนคนรุ่นใหม่ก็ไม่สนใจที่จะยึดอาชีพนี้เพื่อเลี้ยงตัวเอง
ที่ไม่ตายก็ทำไม่ได้ไม่เป็น เสียตาบ้างนั่งไม่ได้ เกี่ยวกับเอวมั่งก็เหลือคนที่เก่าแก่ ก็เหลือตาคนเดียว
ปรีชาพลดีเหลือหรือเซนคือหนึ่งในช่างเงินรุ่นใหม่ที่เป็นความหวังของหมู่บ้าน ด้วยความรักสวยรักงามเซนจึงมีความสามารถด้านการแต่งหน้าทำผมและยึดเป็นอาชีพหลักเลี้ยงตัวเองในปัจจุบัน แต่ด้วยความที่เป็นห่วงว่าหัตถศิลป์แขนงนี้จะหายไปจากหมู่บ้านจึงตัดสินใจฝึกเป็นช่างทำเครื่องเงินรุ่นใหม่จากตาป่วน
เราเกิดมาเราก็เห็นคนบ้านเราได้ ทำงานชิ้นนี้มา เรื่อยๆเราก็เลยซึมซับแต่เมื่อก่อนก็จะไม่ค่อยได้สนใจอะไรมากมายเท่าไหร่เพราะเราคิดว่าเราจะเรียนแล้วเราก็ไปทำงานอยู่ต่างจังหวัด
การทำเครื่องเงินมีหลายขั้นตอนซึ่งแต่ละขั้นตอนต้องอาศัยเทคนิคพิเศษ และที่สำคัญต้องใช้สมาธิเป็นอย่างมากเพราะชิ้นงานมีขนาดเล็กและต้องทำด้วยมือทั้งหมด นี่อาจเป็นสาเหตุหลักให้เด็กยุคสมาร์ทโฟนหลีกเลี่ยงงานประเภทนี้
ผมบอกว่าให้เรียนมาเรียน แต่ก็ไม่มาก็ชอบ ไม่เขาไม่ได้ว่าอะไรเลยแต่เขาอุตส่าห์ดูโทรศัพท์ไปเฉยเลย สมัยโทรศัพท์นี่มันยากมา
เด็กทุกวันนี้ไม่ค่อยมีความอดทนนะพี่มัน คือเขาต้อง คือทำได้แป๊บๆแล้วก็ไป แต่ถ้าตั้งใจทำจริงๆจังอะรายได้ดีมากเลยนะคะ
แม้ช่างเงินจะไม่สามารถเข้าไปแทนอาชีพหลักอย่างการทำไร่ทำนาได้แต่หากนับรายได้เฉลี่ย 3-4 พันบาทต่อสัปดาห์ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่ไม่เลวนัก เซนไม่ได้ผลิตเครื่องเงินเพื่อหารายได้เหมือนช่างคนอื่นๆแต่เธอทำเครื่องเงินไว้ใช้เองโดยเอาไว้ให้ลูกค้าที่แต่งหน้าทำผมกับเธอได้ใส่ออกงานซึ่งมันสร้างความภาคภูมิใจให้มากกว่า
เห็นผลงานของเราแล้วก็เราก็รู้สึกดีใจแล้วลูกค้าเห็นลูกค้าก็ประทับใจด้วยพี่เพราะว่ามันเป็นงานทำมือเป็นงาน handmade แล้วเวลาเขาใส่แล้วเขารู้สึกว่ามันมีคุณค่าพี่
ช่างเงินอาจไม่ใช่ช่างฝีมือประเภทเดียวที่กำลังประสบปัญหาขาดแคลนผู้สืบทอดแต่ยังมีงานหัตถศิลป์โบราณอีกหลายแขนงที่เข้าสู่สภาวะเดียวกัน ทั้งหมดอาจเกิดจากวิวัฒนาการทางสังคม จนส่งผลให้สิ่งเหล่านี้มีความเสี่ยงที่จะสูญหายไปได้ในอนาคต ประวิทย์ ตอพล นักข่าวพลเมืองจังหวัดอุบลราชธานี รายงาน